สวัสดีค่ะ Saranya Thaemphudsa นะคะ หญิงไทยในสวีเดน <laughs> ไลฟ์นี้เอาใจคนขับรถนะคะ ไปว่าแล้วเราก็ไปเนาะ เดี๋ยวออกจากบ้านก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะ เออ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด คอยดูว่าจะล้มอีกหรือเปล่านะคะ ไลฟ์นี้เอาใจคนขับรถหน่อย ไปไป เรา รถขับรถกัน <laughs> ขับรถขับรถ เอาใจคนขับรถ มามาขับรถกันค่ะ เราไปไหนดีวันนี้อากาศดีนะคะ ขณะนี้ก็บ่าย 3 โมงกับ 5 นาทีนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน ไลฟ์นี้ก็ไลฟ์ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้ไลฟ์ก็จอกกระแจกเนาะ อ้าว สวัสดีค่ะ โอ้ย เอาใจคนขับรถแล้วไม่เห็นมีใครมาทักทายเลยเนาะ โอ้ย แม่นหยังเนาะบาดนี้ ขึ้นถูกเวลาหรือเปล่า ขึ้นถูกเวลาหรือเปล่า <laughs> กดทุกอย่างแล้วหรือเปล่านะ ก็ไลฟ์แล้วนะคะเนาะ มาแล้วค่ะ สวัสดีหนึ่งท่านนะคะ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยว ไลฟ์นี้เอาใจคนขับรถหน่อย ไปชมวิวกันนะคะ ขึ้นรถชมวิว ขับรถสนุกสนาน เฮฮา สนุกสนานเฮฮา โอ้ย อ้าว มาแล้ว มาแล้ว คนเยอะอยู่นะคะวันนี้ <laughs> เขาไม่เห็นเราหรือ <laughs> เราก็อยู่ในรถแต่ขอบคุณค่ะ ดู ชมธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวขับรถวนๆๆไปนะคะ เอาใจคนขับรถ ถนนอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน เบียสบีนนะคะ รู้เร็วสวีเดนเนาะ ขับรถ โอ้ยนู่นเขาขับสกูตเตอร์กันโอ้ยเต็มไปหมดเลย จะจอดให้ชมดีไหมเนี่ย โอ้โห เป็นตาม่วนม่วนเนาะ เอาใจคนขับรถหรือจะเอาใจอะไรนะเนี่ย มาแล้วมาแล้วค่ะ ขอบพระคุณ2ไลค์นะคะ ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยว เราจะไปกลับรถตรงไหนดีเนาะ จะขับไปเรื่อยๆนะคะ วิวสวยนะคะ เอาใจวัยรุ่น ตรงนี้ขับได้แค่50นะคะ ตรงนี้40อยู่นั่นแหละเนาะ40 50 60ไม่เร็วมากนะคะ นานๆจะได้ไลฟ์ เมื่อ2วันก่อนนะ ขอบพระคุณค่ะ ใครเอ่ย อ่านไม่ถนัดนะคะ เมแบ็กอะไรเนี่ย ขอโทษนะคะ โอ้ มาแล้ว22ท่าน ไหว้ไหว้5 love 5ไลค์ หิมะยังเต็มอยู่เลยนะคะ-6 องศาแล้วตรงนี้นะ โอ้ย1กำลังใจขอบพระคุณค่ะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ วันนี้อากาศ อ๋อ ขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ยัง รถมีรถสวนมาเนาะ เดี๋ยว เอาใจวัยรุ่นนะคะ วัย เท่าไหร่นะ 24 ถึง 34 เนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ท่านใดอายุเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าสรัญญาก็อายุเยอะแล้ว แต่ก็ยังชอบอยู่ค่ะ ใจยัง 25 หยดหยก เอาใจคนขับรถ นี่ สไลด์ไม่ได้นะคะ ตรงนี้เพราะว่าดูโอ้โห อะไรนะคะ ขอโทษนะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ ทางนี้จะเป็น น้ำแข็งนะคะเนี่ย หิมะแล้วก็เป็นน้ำแข็งนั่นแหละ ไอ้นี่ขยับไม่ได้นะคะ ขยับให้ดูตะวัน เดี๋ยวก็จะพังอีกแหละ เดี๋ยวจะไม่ได้ไลฟ์จบนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ยัง ขอบพระคุณ6ไลค์แล้ว โอ้ วัยรุ่นเยอะนะคะเนี่ย <chuckles> โอ้ ตรงนี้ อย่าเพิ่ง อ๋อ เอาใจทุกท่านเลยค่ะ ใจคนขับรถนะคะ เห็นไหมคะ ถนนนี้ แป๊บหนึ่ง 2ท่านเนาะ 2หรือ3ท่านนะคะ เดี๋ยวเอาทางนี้แล้วกันเนาะ มันหลายทางนะคะ ตรงนี้ก็จะไปมหาวิทยาลัยได้นะคะ มหาวิทยาลัยที่ใหญ่ โอ้ย สวยอ่ะ สวยเห็นไหมคะ อุ้ย เนาะ วาย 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 นี่นะคะ ถ้าไม่ไลค์ก็ไม่ได้ชมแบบนี้นะคะเนี่ย ก็ขอบพระคุณนะคะ มาแล้ว มาแล้ว กำลังใจรัวๆ เอาใจทุกท่านเลยค่ะ ทั้ง 3,700 ท่านนะคะ ที่นี่รู้เลยสวีเดน เห็นไหมคะ หิมะยังเต็มอยู่เลยนะ หิมะยังเต็มอยู่เลย อันนี้ก็จะมาเขาเรียกโพดเชิญนะคะ โพดเชิญก็จะมีหลายทางนะคะ ขับได้หลายสาย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะเข้ารั้วมหาวิทยาลัยนะคะ คือก็แค่ขับพามาโชว์นะคะ พาเผื่อท่านใดอยู่ในนี้เนาะ ทางแถวนี้นานแล้วนะคะ ไม่ได้มานะ รู้สึกจะครั้งแรกนะคะ ปีนี้นะ เขาก็จะเรียก พดเชิญนะคะ พดเชิญ พดเชิญนะ ไลนี่คุณอยู่ส่วนไหนของโลก <laughs> โอ้ ขอโทษนะคะ อยู่เกือบขั้วเหนือของโลกนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ภาคเหนือของสวีเดนนะคะ ภาคเหนือ ภาคเหนือสวีเดน นี่นะคะ นี่ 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 นี่เข้ามหาวิทยาลัย เข้าไปตรงนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพาขับ นี่นะคะ นี่จะเป็นตึกนะคะ ตึก เขาเรียกตึกที่พักนักศึกษานะคะ ที่มาจากหลายประเทศนะคะ นี่แหละ บ้านเราก็เหมือนกับโรงเรียนนานาชาติเนาะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนนอกนะคะ นักเรียนนอกเนาะ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้แหละเนี่ย Luleå นะ Universitet นะคะ Universitet เนาะ Universitet ประมาณนั้นนะคะ มหาวิทยาลัยลูเลียว รั้วมหาวิทยาลัย ตั้งแต่เข้ามานะคะ ไลฟ์นี้เอาใจคนขับรถนะคะ โอ้โห ท้องฟ้าก็สวยงามดีนะ ขับรถไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็ให้ขับ 30 อ๋อ ขอบพระคุณนะคะ มิสเตอร์แบ็คเนาะ อะไรนะคะ แบ็ค 777 นะ ผู้ติดตามใหม่ขอบพระคุณค่ะ กำลังใจรัวๆ ทั้งใหม่ทั้งเก่านะคะ ขอบพระคุณ เดี๋ยวจะพาชมไปรอบๆนิดหนึ่งเนาะ ตะวันกำลังจะสวยนะคะ เอาใจ เอาใจคนขับรถด้วย แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะ ก็เขียนเยอะก็ไม่ได้เนาะ มันจะเยอะไปนะคะ เราก็เอาประมาณนี้ นี่ นี่ โอ้โหสวยอ่ะ ตรงเนี้ย โอ้อยากจะลงไลฟ์แล้วขอเอาโทรศัพท์ไป <chuckles> ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ โอ้ยเนาะ มาเป็นกำลังใจให้หน่อย นี่นะคะเห็นไหมคะ รู้เร็ว ที่นี่รู้เร็วที่ป้ายนะคะ เห็นไหมคะ รู้เร็ว ท่านที่ถามมานะคะ <chuckles> ขอบคุณ6ไลค์โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนู้น เดี๋ยวเรากลับไปอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งที่หนึ่งนะคะ โอ้โห ท้องฟ้าสวยงาม ใจทำเอาใจท่านผู้ชมนะคะ เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นโรงเรียนทั้งนั้นเลยนะคะ จะเป็นรั้วโรงเรียนด้วย แล้วก็จะเป็น แต่จริงๆแล้วก็เขาเพิ่งสร้างใหม่นะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่เสร็จเลยนะ เมื่อก่อนก็เคยไปเรียนตรงนี้นะคะ ตรงทางขวามือสรัญญานี้ วันนี้ก็วันเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์แล้วนะคะ 2568 ขณะนี้สรัญญาอยู่ที่ภาคเหนือของสวีเดนนะคะ ขั้วโลกเหนือได้ไหม เขาเรียกว่าขั้วโลกเหนือหรือเปล่า ยังไม่ถึงนะคะ หรือว่าประมาณนั้นเนาะ <chuckles> ท่านที่ถามมานะคะ โอ้ยเนาะ สวยไหม สวยไหม หิมะสวยๆ ขาวๆ สวยๆ นะคะ ขับรถไป ขับรถชมวิว วิวสวยๆ ตรงนี้จะเป็นถนนใหญ่นะคะ เป็นถนนใหญ่ ขับทำเวลาหน่อยนึงเนาะ เดี๋ยวโดนรถชิวๆมากก็ไม่ได้นะคะ มีรถตามหลังมาเนาะ เดี๋ยว บ่าย 3 โมงกับ 19 นาทีแล้วนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน อันนี้ขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะ อันนี้เขาเรียก N97 ถนน 97 นะคะ ทางนี้เขาขับได้ 90 ค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางนี้ก็จะ ถ้าเมืองเพื่อนบ้านก็จะขึ้นเหนือลงใต้นะคะ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะท่านผู้ชมไม่อยู่แล้วนะสรัญญาจะลงไลฟ์แล้วนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขับไปวนๆหน่อยหนึ่งนะ ขับไปวนๆๆๆหน่อยนึง เมืองนี้ก็ขับรถง่ายนะคะ พูดถึงอ่ะ หมายถึงรถไม่ค่อยเยอะ อีกอย่างมันเป็นวันหยุดด้วยนะคะ วันหยุดพักผ่อนเนาะ หลายคนเขาก็อยู่บ้านนะคะ พักผ่อน ตะวันตก จะตกดินนะสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปจอด ตรงมุมนู้นเนาะมุมนี้ไม่มีที่จอดนะคะ อันนี้ในตัวเมืองแล้วนะคะ อันนี้ตัวเมืองนะ ตัวเมืองนะแต่ไม่ได้ผ่านในตัวเมืองนะคะ จะไป ข้างๆเนาะ เมืองรู้เร็วนะคะ ลูเลสวีเดน เอาพวกคุณเอ้ย มาก็แวบเร็วจังเวลาฉันไม่มาก็เนาะ <laughs> โอ้ย ไปเอาขับเอาขับ ขับ เวลาเห็นคนเดินก็เนาะเหมือนเดินใกล้จัง อันนี้ ก็โรงเรียนนะคะข้าง เขาเรียกอะไรอ่ะ ซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะคะ โรงเรียน มัธยมเนาะ มัธยมมัธยม ไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตึก บ้านพักคนชรานะคะ ข้าง ขวามือสรัญญานี่นะ ตรงข้างหน้าตรงไปนี่นะคะ ที่เห็นตึกข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงเรียนเหมือนกันนะคะ โรงเรียนมัธยม เดี๋ยวจะพาไปจอดชมวิวสวยๆนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ ตะวันจะตกดินแล้ว ตะวันกำลังจะลับฟ้า เขาจะไปไหนหรือเปล่าคนนี้ เลี้ยวก็ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะ แล้วจะรู้ไหมเนี่ยว่าคุณจะไปไหนกัน โอ้ย นู่นนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เขตในตัวเมืองอยู่นะคะ แต่มันกว้างเนาะ กว้างใหญ่นะคะ นะ มาสิ ไม่มาเลย หมดแล้วนะคะ <chuckles> มาสายไปนิดหนึ่งเนาะ โอ้ มาสายไปนิดหนึ่งนะคะ ตะวันจะลับฟ้าแล้ว โอ้ ไม่ทันเลยอะ <chuckles> ความ โอ้ย ยังทันอยู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะ โอ้โห ไม่มี มีที่ว่างหรือเปล่าเนี่ย มีที่จอดรถไหม เอ้ย มีอยู่นะคะ หลายคนเขาก็มากันตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ เขาก็ไปกันหมดแล้วนะคะ เราโชคดีหน่อยเขาไปกันหมดแล้ว เราจอดสบายสบาย นี่นะคะ ทางน้ำแข็งนะ โอ้ย ว่าจะพาไปทางน้ำแข็ง โอ้ย ว่าจะเขียนว่าพาไปทางน้ำแข็งแล้วไม่คิดว่าจะไปน้ำแข็งนะคะ ได้ยินหรือเปล่า นี่ ว้าว สวยงามมากๆ เห็นไหมคะ โอ้ย นู่นนู่นนู่น นี่คือทางน้ำแข็งนะคะ โอ้ยเนาะ นี่ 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 โอ้ย นั่งดูอยู่ในรถนี่แหละ เห็นไหมคะ ไกลสุดลูกหูลูกตานะ เขาก็มาเล่นสเก็ตสกีกัน สเก็ตน้ำแข็งนะ สเก็ตน้ำแข็งนะคะ ลูเรลสวีเดน <chuckles> เด็ก เขานั่งอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวนะคะ อ่าน อะไรเอ่ย แห่งความตาย อ้าว อ๋อ มิสเตอร์แบ็ก 777 แห่งความตาย XLG เด็กๆแห่ง โอ้โห สวัสดีครับ ผู้ติดตามใหม่ 1 กำลังใจคน เส้นหลี อะไรนะคะ เล่นลีจางเนาะ ประมาณนั้นนะคะ วันนี้เอา สวยนะ สวยอยู่นะคะ โอ้ยเนาะ แล้วก็คุณอยู่ส่วนไหนของโลก เขาก็มากันตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงกับ โอ้ย 29 นาทีแล้วนะคะ เวลาท้องถิ่นสวีเดน สรัญญาไม่ออกไปละหนาวมากๆ โอเคนะคะ พบกันใหม่เนาะไลฟ์หน้า ขอบพระคุณทุกท่านทุก6 love 6ไลค์ทั้ง 2-3 ท่านนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะ เอาละแค่นี้นะ พอหอมปากหอมคอนะคะ love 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 bye.